สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้เอา Nike Air Force 1 UNO มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ตัวนี้ก็ยืมเข้ามานะ ก็ไม่สามารถที่จะ on feet ให้ดูได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวนี้มันน่าสนใจยังไงเนาะ ก็ที่ไทยน่าจะลงไปแล้วนะ นี้ก็เป็นโทนกล่องสีดำนะครับ เหมือน Air Force 1 ปกติ ส่วน label ตัวนี้นะครับ เขียนว่า Air Force 1 07 QS นะครับ QS นะไซส์ 10 นะครับตัวนี้ ส่วนด้านบนนะครับเป็นโลโก้ของ Nike Air Force One นะ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัวนี้ เปิดมาปุ๊บ กระดาษนะครับก็จะมาในกระดาษของ Air Force One นะมันจะมีลวดลายเป็นดาวๆ ส่วนลายอย่างอื่นไม่มีนะ นี่รองเท้านะครับ UNO จุดเด่นของรองเท้า คู่นี้นะครับ ก็คือ สีสันที่ใช้โทนของ UNO นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเชือกผูกรองเท้านะครับ ให้มาถึง 5 สีนะครับ ตัวนี้ อ่ะเรามาดูรองเท้ากันนะครับ มาดูข้างขวากันก่อนนะครับ มาในโทนสีฟ้า สีแดง เหลือง ดำ เขียว ขาวนะครับ อันนี้คือครบสีของเขาเลยนะ ส่วนรูปลักษณ์ปกตินะครับ ก็คือเป็นทรงของ Air Force One นะครับ ตัวผิวนะครับ สีฟ้านะ ตัวนี้จะเป็นหนังหมดเลยนะครับ ตัวนี้ ก็มาในโทนแบบนี้นะ ฟ้า แดงนะครับ สวูดเป็นสีเหลืองนะครับ และสุดท้ายนะครับ ปิดด้วยดำนะครับ ส่วนตรงท้ายตรงนี้นะครับ ก็จะเขียนว่า UNO ตัวนี้ก็เป็นแบบสกรีนมานะครับ ตัวนี้นะ สกรีนมาค่อนข้างจะหนาเลยครับ เป็นแบบเงาเงา แต่ส่วนสีดำเนี่ย จะเป็นดำด้านนะครับ ผิวของสีของหนังตัวเนี้ย ทั้งหมดนะครับ สีที่กล่าวมาก็คือฟ้าขาวแดงเหลืองดำเนี่ยก็คือเป็นสีด้าน เขียวก็ด้านนะครับ ส่วนพื้นด้านล่างนะครับ midsole เนี่ยขาวล้วนๆนะครับ ขาวล้วนๆเลยตัวนี้ แม้แต่ตรงแอร์ก็ตามนะครับ ก็ขาวนะครับ ส่วนหัวรองเท้านะครับ ด้านบนนะจะเป็นลายในลักษณะแบบนี้ รูที่เขาเจาะระบายอากาศนะครับ ไหลขึ้นมานะครับ เชือกผูกรองเท้าตัวนี้ติดรองเท้ามาเป็นสีขาว ลิ้นรองเท้านะครับ เป็นผ้า สีดำนะครับ ส่วนปลายลิ้นรองเท้านะครับ ก็จะเขียนว่า Nike Air Force One นะ ก็จะเป็นป้ายสีขาวนะครับ ตัวหนังสือสีดำ ส่วนฝั่งด้านในนะครับ เหมือนกับฝั่งด้านนอกเนาะแต่ว่าไม่มี UNO ตรงนี้แค่นั้นเอง ถ้าใครชอบสีสันนะครับ ต้องบอกว่าคู่นี้แหละ จบจริงๆ เป็นคู่ที่แบบใช้สีแล้วแบบ คือมันเป็นสี UNO เนาะ มันลงตัวครับ ใครเห็นปุ๊บนี่คือใช่เลยอะไรเงี้ย ส่วนด้านหลังนะครับ เป็นอย่างนี้แถบตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะ แล้วก็ Nike Air เนี่ยก็จะปักสีฟ้าเหมือนกัน พื้นเป็นสีเขียวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนังเหมือนกันนะ เป็นหนังนะครับ สีเขียวนี่ก็เป็นหนังนะ ส่วนตรงนี้ก็จะ เย็บมานะครับ ปักมาอย่างนี้ เป็น Nike Air สวยนะครับ ตัวนี้คือไม่ได้สกรีนเนาะ มันเลยดูแบบดูดีอะ ส่วนพื้นรองเท้านะครับ เอาโซก็จะมา ในโทนขาวล้วนๆ ลวดลายเป็นNike Air Force One ปกตินะครับตัวนี้ ส่วนข้างซ้ายนะครับ เหมือนกันกับข้างขวาทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเลย อย่างนี้นะ ทุกอย่างนะ มาดู insole กันสักหน่อยนะครับ insole เนี่ยผมจะไม่แกะมานะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือเขียนว่า 50 เนาะ ผมไม่แน่ใจว่านี่มันเป็นรุ่น 50 ปีหรือเปล่านะ ก็เขียน 50 นะครับ แล้วก็ใช้พื้นที่เป็น สีฟ้านะ แล้วก็โลโก้จะเป็นสีดำนะครับ ตัดขาว แล้วก็มีวงกลมเลข0เนี่ย จะเป็นสีสีอยู่ ก็คือสีเหลือง สีเขียว สีแดง สีฟ้า ก็ อันนี้คือรองเท้านะครับ มาดูเชือกผูกรองเท้ากันสักหน่อยนะ ก็มาในถุงในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมาสีสีเลย สีเขียว สีแดง สีเหลืองนะครับ สีฟ้า รวมทั้งหมดเราจะได้อยู่ 5 สีนะครับ ปลายเชือกผูกรองเท้าจะเป็นดำล้วนทั้งหมด นี่นะครับ ต้องบอกว่า ใครชอบสีสันนะจัดเลยคู่นี้คุ้มครับคุ้มมากเชือกผูกรองเท้าก็คุ้มด้วยว่า มาแบบเต็มๆ ประมาณนี้นะครับ ครับก็ใครเป็นแฟน UNO นะแล้วอยากได้รองเท้าที่เป็นสีสันนะครับ ในคู่เนี้ยจบจริงๆ สีที่คุณจะได้เนี่ยคือได้ถึง5สีนะครับในรองเท้าคู่เดียวเนาะ ก็เป็นรุ่นรุ่นหนึ่งนะครับที่ทำออกมาพิเศษแล้วก็มีอีกหลายๆตัวนะครับของ Nike นะที่ทำเป็นสี UNO นะครับ ก็ลองไปเลือกดูกันได้นะถ้าใครชอบสีสันในลักษณะแบบนี้นะครับแต่คู่นี้ ถามว่าคุ้มไหมคุ้มจริงๆนะอย่างที่บอกไปก็คือ ได้เชือกผูกรองเท้าถึงแบบ5สีอ่ะคุณจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้หรือ คุณจะเปลี่ยนแบบ5สีเลยก็ได้นะบางคนเขาทำนะครับก็คือในอย่างเงี้ย ก็จัดเป็นคู่นะครับสีแดงอะไรเงี้ยเนาะสีแดงแต่สีขาวมันจะไม่ได้นะคุณอาจจะใส่ได้แค่4สี อันนี้คุณก็ไปเลือกเอา ก็มีสีแดงสีฟ้าสีเหลืองสีเขียวอะไรเงี้ยก็เป็น2 2 2นะครับมันจะพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ต้องเอาเชือกผูกรองเท้าเนี่ยยัดไว้ข้างใน มันไม่สามารถที่จะเอามามัดรวมกันได้เนาะ ก็เพียงแต่ทำให้มันดูมีสีสันมากขึ้นนะครับก็ผมเห็นเขาทำกันนะมันก็ดูดีอ่ะ ก็ลองไป ทำกันดูได้นะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ